เดี๋ยวจะทำอาหารไว้ให้พี่หมื่นกินพรุ่งนี้ อันนี้เห็ดนะคะ นี่ แล้วก็เดี๋ยวจะปอกมันฝรั่งต้ม ไม่รู้ว่าเย็นนี้จะกินอันนี้หรือว่าจะกินสเต็กดูก่อนนะ เดี๋ยวขอทำก่อน ยังเหลือเวลาอยู่ชั่วโมงหนึ่ง คั้นส้มผักด้วยนี่ เดี๋ยวขอปอกมันฝรั่งก่อนนะคะ นี่นะคะ ใส่เกลือแล้วก็ต้ม แต่ยายยังไม่ต้มหรอกเดี๋ยวทำต้มหมูก่อน จะหั่นหมูสามชั้นก่อน นี่นะคะ ผัก เนี่ยนี่นะคั้นส้มผัก แล้วนี่ยาวไปผัดนะคะ ผัดให้มันสุกแล้วค่อยเอาตัวนี้ ก็ใส่ตุ๋นไป ใส่เกลือใส่พริกไทยลงไปนะคะ ใส่รสดี แค่นั้นแหละหมูใส่ก็ผัดผัดผัดเสร็จแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ตุ๋น เนาะ เติมน้ำลงไป นี่ก็ตุ๋นนะคะ ยายไม่มีสูตรเด้อ ยายก็ทำไปมั่วๆ ทีนี้ก็เอามาราดมันฝรั่ง ทำไปมั่วๆแหละ ในระหว่างที่รอก็มาคั้นส้มผักกันเพื่อนๆ ส้มผักกันนี่แหละ ส้มผักมีสูตรเด้อ ส้มผัก ใส่เกลือ แล้วก็คั้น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 ให้น้ำเมือกน้ำขมน้ำอะไรมันออกให้หมด นะ แล้วก็มาล้างน้ำ ล้างน้ำเสร็จแล้วก็มาใส่เกลืออีกทีหนึ่ง ใส่น้ำซาวข้าว ก็ได้แล้ว ส้มผักมีสูตรนะคะ ส้มผัก อย่างอื่นไม่มีสูตร <laughs> นะคะ คั้นเสร็จแล้วเราก็เปิด ล้างน้ำ บีบเอาน้ำเมือกมันออกให้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเป็นต้นหอมก็เอาน้ำเมือกให้หมดเลย เป็นผักกาดเขียวเราก็ชิมดูว่า มันจืดหรือยังมันไม่ขมเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่เกลือ ไม่ต้องให้มันเค็มมากนะคะ เอาพอประมาณ พอดีพอดี คลุกเคล้าให้เข้ากัน ถ้าบางคนเขาก็จะใส่ผงนัวให้มันแซ่บๆ คั่วพริกมาใส่ด้วยเพื่อนๆ คั่วพริกมาใส่ แต่ยายไม่ใส่เพราะว่าแฟนยายกินด้วย มันเผ็ด ใส่น้ำตาลนิดนึงให้มันเปรี้ยวไว เพราะว่าอยู่เมืองนอกอากาศมันไม่ร้อน อืม อยากแซ่บมากก็ใส่ผงนัวนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำซาวข้าวนะคะ ยายไม่มีน้ำซาวข้าวยายก็เอาน้ำเอาข้าวนี่แหละ นี่ใส่ข้าวแล้วก็มาล้างล้างล้าง บางคนเขาก็ใส่ไปทั้งข้าวเนี่ย แต่ยายไม่ใส่เพราะว่ามันไม่อยากให้มันมีข้าวอยู่ด้วยนะ เวลากินมันยังไงไม่รู้อะ <laughs> บอกไม่ถูก บางคนเขาก็เอาข้าวเหนียวใส่นะ อันนี้ข้าวเจ้านะคะ นี่ แล้วก็ชิมชิมดู ไม่เค็มก็ใส่เกลือไปอีก เสร็จเรียบร้อย ปิดฝาไว้ มารอชิมกันนะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆ ไอ้นั่นอร่อยอร่อยเห็ดเพื่อนๆ เห็ดเหมือนเนื้อเลย เอามาต้มเอามาตุนแบบนี้นะ นี่ดำๆนั่นเห็ดนะคะ มันกรุบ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  ยายไม่รู้ว่าตอนมันสดสดมันจะอย่างนี้หรือเปล่านะ แต่ว่าเอามาตากแห้งแล้วมาทำอย่างนี้มัน มันกรุบกรุบ มันเหมือนเนื้อเลยอะ อร่อย ยายจะลองเอาไปลาบดูเหมือนเห็ดกระด้างอะเนาะ ตำน้ำพริกดู ทำเหมือนเห็ดกระด้างอะ มันคล้ายๆเนาะ มัน มันเนี่ย มันหนึบหนึบ มันกรึบกรึบหนึบหนึบเพื่อน มัน มันเหมือนเนื้ออืม อืม เสร็จละ จริงๆ แฟนยายไม่ได้คิดเมน ตอนเย็นไม่ได้คิดเมนูนี้ จะให้กินเมนูนี้นะ จะกินสเต็ก แต่พอดีมืดแล้ว ให้กินอันนี้แหละ เนาะ ยายกินนี่ เหลือมาตอนกลางวัน